เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Ragnarok Idle Adventure เจอเจอนะครับ มี plus ด้วยนะลืมเลย เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตพูดนะครับ ติดด่านติดเลเวลไปต่อไม่ได้ทำไงครับพี่หมีครับ โอ้ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ เราก็เก็บของเก็บเลเวลไปครับเนี่ยผ่านด่านผ่านก็ปินสมัยก่อนก็ติดเลเวลอย่างเงี้ยแหละครับพอติดเสร็จแล้วเราก็พยายามเก็บเลเวลครับ พยายามเก็บแต้ม skill ไปอัพ skill ตัวละครที่เราควรจะโฟกัสตอนนี้เอาแบบให้max max เลยก็คือ Crusader นะครับเนี่ย อะไรก็แล้วแต่ที่มีค่า P defense เห็นไหมเนี่ยอย่างหมีก็จะเอา Glorious Domini เนี่ยให้เลเวล30ก็ได้ defense ด้วยนะครับ มาไทยหมีหยุดแค่ 20 ได้ defense นะครับ แล้วก็อัพ Smite เต็มก่อน เสร็จแล้วก็ นี่ Protect Indu เพราะว่ามันบวกทั้ง M defense ทั้ง defense เลยครับ อย่างน้อยก็อัพให้เลเวล30 เนี่ย เห็นไหมได้ P defense อีก 326 นะครับ ถ้า Light 671 เลเวล30 แล้วก็เป็นในส่วนท่า Spiritless นะครับ ก็เลเวล30 ก็ตอนนี้ก็ทุ่มให้ Crusader ไปก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิด Crusader ตรงนี้อัพเสร็จแล้วก็คิดว่าตบ Smite 15 ล้านบวกชัวร์ๆแล้วก็หลังๆเนี่ยบอสจะเลือดประมาณถึง 40 50 60 ล้านหรือ 100 ล้านเลยนะ เพราะนั้นเราควรจะต้องไปลงตัวใดตัวหนึ่งให้มันสุดไปเลย ด้วยที่ว่าเว Crusader เป็นตัวละครที่ defense ได้ประมาณแค่ 2-300 แต่ว่า damage ขึ้นหลายแสนนะครับ ก็ควรจะเอาพี่แกให้ max ไปก่อนนะ พอ max เสร็จแล้วก็ไปทำ Ranger ครับ ภาคนี้อาจจะเปลี่ยนจากเวเก่านิดนึงนะ ตรงที่ว่า Crusader มันแบบใช้ท่า Light of Holy Will คู่กับ Protect Indu ได้ก็ยิ่งบวก Defense หนักเข้าไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ถึงจะมีในส่วนการปรับอมตะทั้งปาร์ตี้ก็จริงแต่ว่าตัวของ Crusader ก็เหมือนได้ buff Smite มาโกงไปอีกขั้นหนึ่งนะ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนของแดงเราควรเปิดไหมสายฟรีสายเติมน้อยกดที่ขวาบนบางคนยังไม่รู้เลยนะครับ กดล่าสมบัติสนามฝึกนี่ กดรีไป กดรีไปมันจะมีโอกาสออกของแดงครับ ก็กดการันตีก็คือ 3,000 เลยหมุน 8 ครั้ง แต่ว่าถ้าเกิดไม่ก็กดทีละครั้งก็ได้ถ้ามั่นใจในดวง แต่ว่ามีสุดท้ายก็ ไม่ครั้งที่ 7 ก็ครั้งที่ 8 จะได้นะครับ ถามว่าดีไหมก็ภาคนี้เสียทองแค่ 3,000 แต่ได้ของแดงค่อนข้างจะถูกกว่าภาคเก่ามากนะ โอ้ภาคเก่าได้ของแดงนี่ต้องแบบแข่งกันเติมเงินอะไรแบบนี้นะ ถามว่าดีไหมก็ถือว่าดีครับ แต่ถ้าเกิดถ้าเป็นสายฟรีที่งบประมาณไม่เยอะจริงก็ไม่ค่อยแนะนำนะ แต่ถ้าเกิดเป็นสายสุลต่านก็เชียร์ใส่ของแดงครบทั้งตัวได้มันก็ดีครับ มันก็เล่นง่ายอ่ะ อ้าวไม่ผ่านด่าน ไม่ผ่านด่านวางตามหมีแล้วอ้าวทำไมวางตามพี่หมีพี่หมีผ่านทำไมผมไม่ผ่านก็มันมีหลายปัจจัยเกมนี้คือ ของหมีบางทีขัดได้ใช่ไหม แต่เพื่อนๆอาจจะขัดไม่ได้ก็ได้ใช่ป่ะข้อแรกถ้าขัดไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยเบอร์ skill stun อาจจะอย่างของ Ranger มัน stun 30% เองอะบางทีก็ไม่ติดไงพอถ้าเกิดไม่ติดปุ๊บเอ้า จังหวะนั้นบอสมาไล่ท่าใหญ่มาเราก็ตายโหงทั้งที่เลยถูกไหมครับก็มันก็อาจจะมีในเรื่องนี้ต่อไปก็คือข้อที่2คือเรื่องดวง Crusader smite ตบไม่มีคำว่าเสถียรเลยครับบางทีก็เล่นไป7ล้านเลยบางทีก็ติดคี4ล้านบางทีก็ไม่ติดเลยแล้วบอสเนี่ยส่วนใหญ่หลังๆก็เลือด40-50 ล้านทั้งนั้นอะ70-80 ล้านตอนที่มีเล่นเลิกตอนนั้นเลิกไปก็เกือบจบบทเท่าไหร่แล้วแต่จำได้ว่าบอสเลือดมันไป90ล้านอะ คือตอนนั้นถ้าเกิดแบบว่า ตัว Crusader ไม่ตบติดคีสัก2ดอกก็ไม่มีทางตายอยู่แล้วอย่างเอาแค่ตัวละคร monster ตอน map นี้ก็ได้เลือดประมาณ15ถึง18ล้าน บอส map นี้รู้สึกจะ20ล้าน up เพราะฉะนั้น Crusader จะต้องเป็นมาทางเดียวเลยคือต้อง smite แล้วจำเป็นจะต้องติดคีและ damage maximum ออกสูงสุด 7-8 ล้าน 9 ล้านอะไรก็ว่านไปไม่งั้นก็ไม่มีทางครับบางทีอาจจะแบบติดคีรอบแรก9ล้านใช่ไหมอีกรอบนึงติดคีแต่5ล้านก็ไม่ผ่านไงแค่นั้นเอง ไม่ผ่านทำไงก็ปิดเกมครับอย่าหัวร้อนนะเกมนี้ไม่ต้องหัวร้อนนะบางคนอูจะเอาผ่านได้100กว่าตาก็ไม่ผ่านนาทีก็ปิดเกมครับเสร็จแล้วก็ รอวันพรุ่งนี้ก็ได้หรือว่าถ้าเราไหวเราว่างผ่านไปสัก5ชั่วโมงก็เข้ามากดเก็บกล่องเลข7ตรงซ้ายล่างเห็นไหมเสร็จแล้วก็ไป up skill ครับ คือนอกจาก skill เท่ากันอย่างกับหมีเนี่ยไม่พอนะเพื่อนๆต้อง up status ตรงด้านคีด้วยนะครับหาการ์ดหาอะไรใส่ด้วยอ่ะ เอาเดี๋ยวมีเปิดการ์ดแต่ละตัวแล้วกันนะครับเนี่ยลองใส่ตามหมีดูแต่หมีก็ดวงดีอยู่เหมือนกันนะก็ได้การ์ดทองเยอะอยู่นะครับ เผื่อใครจะใส่ตามก็ลองดูครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมไปผสมการ์ดครับบางทีก็โชคดีได้การ์ดทองเนี่ยแหละการ์ดทองใส่พลังขึ้นเยอะมากนะครับ แค่นั้นเอง ไม่ผ่านก็อัพของอัพอะไรไปเรื่อยเดี๋ยวก็ผ่านครับไม่ต้องไปกดดันตัวเองนะครับ ทำไมกูใส่ pulling วะเนี่ย attack หายไปบ้านเลย ซะงั้นละ Ranger สำหรับผู้เล่นใหม่อ้าวเฮ้ยมันมีผสมการ์ดทองเลยครับพี่มีครับมีครับเดี๋ยวขอพาไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาไป การ์ดทองให้เน้น Crusader ก่อนครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นช่วงแรก Crusader ยังไม่มี smite รวมให้ Wizard ไปก่อน Wizard ตัวแบบพอ Crusader มี smite ก็เก่งกาจแล้วแค่นั้นเองครับ รวมการ์ดเอากดกระเป๋าครับกดการ์ดเห็นไหมกดคำว่ารวมก่อนจะได้รวมของเก่านะครับแล้วก็รวมไปเลย ถ้าเอาแค่ขั้นหนึ่งการ์ดม่วงก็จะมีโอกาสติดแค่ 5% นะครับอยู่ที่ดวงอ่ะบางทีดวงดีก็ติดรัวๆอ่ะหมีทำให้ดูเผื่อติด โอกาส 80% ครับได้ ชูแมปอุ้ยได้กรามแต่กรามมันใส่เอ็มแท็กอ่ะ มี defense ด้วย ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆอัพขั้นการ์ดม่วงยิ่งเยอะโอกาสออกทองก็ยิ่งโอ้ยโหเฮียการ์ดทอง2ใบเลยว่ะเฮ้ยซามูไรนี่คือ def เยอะที่สุดในเกมนะเนี่ยโอ้มีดวงกับเขาว่ะ 32% คงไม่ออกหรอกมั้งก็ไม่ออกจริงด้วย คราวนี้ก็พูดบ้าเอา16คราวนี้แหละ 16% ก็ออกแล้ว <laughs> ไปนะครับ นั่นแหละเพื่อนก็ผสมครับ เอาการ์ดทองมาช่วยชีวิต ผสมไม่ได้ไม่เป็นไรเกมมันก็แจกอ้าวได้ทองแล้วอะ 16% อ่ะอุ้ยได้การ์ดเต่าแต่เต่าหมีไม่ได้ใช้บอร์ดเข้าทางไหนครับมีลิงก์ไหม เกมอะไรครับ โดมิโอออกไปตอบนะ เกมอะไรวะ อ๋อ Ragnarok M Classic กิฟใช่ไหม พิมพ์ชื่อเกมครับใน Facebook ขึ้นหมดเลย เข้าไปดูได้นะครับมีสุลต่าน เขารับอยู่กับกิฟหนึ่งอะแต่ตอนนี้ราคาน่าจะตกแล้ววันแรกๆถูกดาบ AA ดาบดาวตกโจมตีใกล้10อ่ะโอ้รับกัน 40,000อ่ะถ้าเป็น M Ragnarok M Classic นะครับเอาเดี๋ยวมีสุ่มอีกสักใบหนึ่งแล้วกันหมีไปแล้วถ้าได้นะไม่ได้ก็ไม่เป็นไร การ์ดแรงสุดที่จะออกคือการ์ดตรุษจีนครับหมวกเยอะมากแต่ว่าออกยากโอ้นี่ 5% ไม่หวังผลแล้ว 5% นี่ยากครับที่จะมี <laughs> ที่จะออก แต่มันก็อยู่ที่ดวงอะบางที 5% ก็ออกรัวๆก็มีนะครับนี่ซามูไรใส่รองเท้า เดฟ โอ้โห แมวหมีว่ารองเท้าแมวดีสุดเดฟก็พอๆกันแต่แมวมาบวกคีย์บวก attack ดีกว่าเยอะอะ ถ้าเป็นในเวนี้ใส่บวก defense โอ้นี่320อ่ะใส่แทนเวสเปอร์ดีกว่า โอ้โหได้แต่การ์ดถึกหมดเลย Paladin หมีมันไอ้นี่หมดแล้วอะเอาแต่ attack หมดแล้ว ให้พาก็ได้ครับพาได้ตายยากๆ attack นี่ไม่ใช่แล้วเปลี่ยนหน่อย การ์ดกามเอ็ม attack อาวุธ สตูยังดีกว่าเลย ไม่นะครับใส่พาก็ได้โอเค การ์ดอาวุธจะหายากสุดครับประมาณนี้นะ ก็อย่างที่บอกครับถ้าไม่ผ่านด่านก็ถ้าหัวร้อนจริงๆก็ปิดเกมไปก่อนก็ 5-6 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงก็ค่อยมาเล่นเก็บ skill up ไปเรื่อยๆไม่ผ่านก็มาลงหอก็ได้ครับลงหอลงอะไรแบบนี้หาของหาอะไรไปเรื่อย แพ็คไหนที่มีเติมใช่ไหมครับมีเติมแต่แพ็คพวกนี้เลยนี่แพ็คละ9บาทเอ้ย9ดอลลาร์นะครับ คือต้องบอกว่าขวดพวกนี้ไม่พอนะครับเพราะว่าเพื่อนๆตอนเลื่อนขั้น90ไป100ใช้500นะครับมีบอกได้เลยแพ็คพวกนี้ซื้อไปเถอะ <laughs> ยังไงก็ไม่พออ่ะเนี่ยอันนี้มีซื้อด้วยเนี่ย up level เนี่ยก็ปลดตรงนี้ครับที่เลเวล18เนี่ยปลดไปเรื่อยๆแต่ว่ามันจะมีขั้นหนึ่งก่อนนะอันนี้มีซื้อแบบแพ็คขั้น2แล้วอ่ะ เนี่ยแล้วก็จะมีแบบผ่านด่านให้ไกลที่สุดเห็นไหมจะได้ผลไม้ผลไม้นี่คือทำให้ตัวละครเก่งขึ้นเยอะครับเดี๋ยวมีให้ดู Crusader กด status กดผลไม้นะครับแล้วมันจะมีบอกว่าเราอัดใครไปบ้าง นี่แหละคือคำถามว่าทำไม status มันเยอะ ถ้าตอนนี้นี่หมีก็แนะนำให้ลง Crusader ยาวไปเลยครับ ตอนแรกหมีก็ไปลง Ranger หนักมากนะ ปรากฏว่า Ranger มันจะเก่งก็คือต้องเลื่อน no limit แต่แต้มมันพอยากมากเลยจะถึง 50หมีก็เลยแบบ ไปรวมไปลง Crusader ก่อนตอนนี้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ผ่านนะครับ ผลไม้มีผลมากนะ ก็เนี่ยหลักๆหมีเติมแค่นี้แหละแพ็คอื่นหมีไม่เติม มันก็เล่นได้ครับไม่มีปัญหาแต่อย่างใด งบประมาณเหรอ ID หมีน่าจะประมาณ 2,000 บาท ถือว่าเยอะไหม หมีว่าถือไม่เยอะนะ ใครๆก็เติมเล่นได้ถูกไหม2,000 บาทนะ โหที่ช่องอื่นก็เติม 50,000แสนหนึ่งเพื่อนๆยังไม่เคยไปว่าเขาเลยใช่ไหมเอ้ยเติมเยอะอะไรแบบเนี้ยของหมีนี่คือ 2,000 ใครก็เล่นได้ป่ะหมีพูดถูกไหมเติมมาละ100 200ก็ได้เดี๋ยวก็ได้ครับ จริงๆอ่ะ แต่คือของหมีพยายามเลือกทีมที่แบบว่ามันผ่านด่านง่ายสุดไง OP สุดอ่ะเลือกงี้ดีกว่า หน้าที่นี้เราให้ Crusader นะครับภาคนี้เห็นเขาบอกว่า Monk ก็เก่งนะแต่หมีไม่เคยเล่นเลยไม่กล้าไปบอกเพื่อนๆว่าเก่งไม่เก่งนะเพื่อนๆลองดูกันไปดูในบอร์ดก็ได้ครับมีคนเล่นทีม Monk อยู่เขาก็แบบแชร์เทคนิคอะไรอย่างเงี้ยลองไปดูแล้วกันเนาะ แต่ถ้า Crusader Ranger เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบอกก่อนทำไมทีมหมีถึงได้รับความนิยมมันผ่านด่านง่ายใช่ไหมคือเรารวมของไปที่ Crusader ตบ Smite ที่ 6-7 ล้านใช่ไหม Ranger ถึงยังไม่เก่งตอนนี้แต่ก็คือมันก็มีค่า Falcon Eye เห็นป่ะมันลบเกราะ 20% ก็ถ้าเลื่อนขั้นกลายเป็น 40% Smite ยิ่งแรงกว่าเดิมครับ ตัว Ranger ยังไม่อัพ No Limit ก็ช่วย Crusader ตบขี้แตกอ่ะ ต่อไปเป็นในส่วน Wizard Wizard ของหมีมาเป็นเวขัดอย่างเดียวนะหมีมาเวขัดอย่างเดียวเพราะตัว damage แรงแล้ว แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะทำ damage ก็ไปอัพ Fireball กับ Fireball ครับ damage แรงกว่าเสกอีกเยอะมีใช้คำว่าเยอะ ถ้าเกิดตอนนี้เป็นเสกที่เวอร์ชันปรับแล้วอะเพื่อนๆไปลองดูดิ เผาแรงบรรลัยเลยหอที่ผ่านง่าย แต่หมีไม่สามารถเอาสมุดมาเลื่อนขั้นให้ได้นะครับ ตอนนี้หมีต้องไปลง Crusader อย่างเดียวก็ถึงผ่านง่าย ถ้าพอให้ Crusader แรงก็มีคนพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาแนะนำว่า Firecracker บวก Fire Pillar อันนี้ก็เป็น way ที่ดีครับหมวก attack เราด้วย Crusader ก็จะตบแรงขึ้นลองดูแล้วกัน นั่นแหละครับทำไปเดี๋ยวก็ผ่าน อ่ะต่อไปจบในเรื่องแพ็คต่อไปสัตว์เลี้ยงตัวไหนน่าใช้ใช่ไหมครับ เอาพูด tank เลย tank ก็จะเป็นในส่วนหมีเพราะว่าบวก def ให้เจ้านาย อันเนี้ยเข้าสู่สนามบวกเลย แต่เอ็ดก้าจะบวกเยอะกว่านะฮะเอ็ดก้าจะบวกเยอะกว่าแต่เอ็ดก้ามันจะมีโอกาสติดกับไม่ติด เอ็ดก้าตอนแรกหมีไม่ได้ด้วยหมีเพิ่งมาได้ตอนหลังเนี่ยหมีก็เลยแบบยังไว้ก่อนดีกว่า นะมีโอกาส 30% เพิ่ม defense ให้เจ้านายนะ อันนี้มันต้องลุ้นอะคือตัวเอ็ดก้าหมีมองว่ามันเหมาะกับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดซ้ำได้เยอะแล้วอัพ skill เต็มอะดี เนี่ยว่ามันจะค่อยๆบวกเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แต่ของหมีแต่เอ็ดก้ามันโกงใน PVP นะเลือดมันเด้งรัวๆมัน bug เรื่อง PVP นี่ยืนหนึ่งเลยแต่ของหมีใช้หมีนะ เพราะว่าออกซ้ำง่ายดี เนี่ยบวก def แล้วก็สร้างเกราะให้เจ้านายด้วยนะครับ ก็ทำให้ตายยากดีมันก็ออกง่ายสุดแล้วด้วย ตัวแทงก็เลือกตามนี้แหละ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูแล้วกัน ตัว damage ใช่ไหมตัว damage เอาสายเวทเลยสายเวทให้คาป้ายืนหนึ่งเลยคาป้านี่คือแบบติดใบหมู่ใบบอสก็ได้ สร้างเกาะลบ ผลบวกก็คือแบบพวกตัวสะท้อน buff โจมตีอะไรอย่างเงี้ย อ่ะคำถามมีคนถามคาป้ากับลอร่าเลือกใครเอาคาป้าครับคาป้านี่แบบมันครอบคลุมจักรวาลลอร่าจะเป็นในส่วนการ buff ให้ตีแล้วก็ damage ค่อนข้างดุแค่นั้นเอง ถามว่ามีตัวเก่งกว่าไหมอนาคตมีอยู่แล้ว ถ้าเกิดจริงๆใช้ตัวธรรมดาที่อัพขั้นเยอะๆก็ยังเก่งกว่าเลย แต่คือใน way ตอนเนี้ย มันก็ช่วยทำให้หมีผ่านด่านได้ตั้งแต่วันแรกหมีก็เลยเอาแค่นั้นแหละครับ สบาย ถ้าไม่มีตัวของสายโจมตีกายภาพก็ V10 จะมีแจกบัฟโฟเมนก็เก่งครับ แต่อาจจะหาตัวซ้ำยากสักนิดนึง ถ้าไม่มีจริงเอาใครใช่ไหมสายกายภาพ หมาก็ได้มั้ง เออดาบเลยครับ ดาบโจมตีแรงอยู่แล้วก็อัพตัวอัพง่ายตัวมันออกง่าย เนี่ยบวกคีด้วย แต่ว่าด็อปเปอร์ skill จะคล้ายๆดาบนี่แหละแต่ด็อปเปอร์มันจะบวกเยอะแต่ด็อปเปอร์หาตัวยากมากนะ เห็นมีคนบอกเปรียบเทียบระหว่าง <laughs> ด็อปเปอร์ว่าน่าใช้อย่างนั้นนะเออก็ต้องหาตัวซ้ำให้ได้ด้วยนะครับ อาจจะลำบากสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาพี่หมาก็ได้แต่ถ้าเอาพี่หมาหมีว่าดาบดีกว่าครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะ อันนี้ def ลด def กับคีเลือกเอาอะ เออบางคนอาจจะใช้ golem ก็ได้ golem มันจะช่วย stun ครับ แต่ว่าหมีมองว่าตอนนี้ stun หมีพอแล้ววะหมีก็เลยไม่ได้ใช้นะ อันนี้แล้วแต่คนน่ะ เนี่ยโบนัส attack เจาะเกาะอะไรแบบนี้หมีว่า Crusader หมีเข้าเขาสุดแล้วแหละลองมาก็เอ็ดการ์อันนี้เพื่อนๆลองดูแล้วกัน ตัวเวทจะมี 2 ตัวก็ที่แบบ OP เลยก็คือคาป้าเนี่ยต้องซื้อนะครับ ต่อไปในส่วนโกดมีแจกแล้วก็ผ่านด่านเรื่อยๆ ก็คือเพื่อนๆสามารถอัพดาวเต็มได้เล่นไปเล่นผ่านด่านไปเลยมันก็มีแจก พอคือไอตัวแบบเนี้ย skill เต็มยังไงมันก็เก่งกว่าตัวที่เรา skill ไม่เต็มอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆช่วงแรกไม่รู้ว่าเล่นมาแล้วจะรีหาอะไรก็แนะนำโอบารอนครับ เพราะว่ามันจะมี passive เหมือนว่าบวก attack M attack ทั้งปาร์ตี้ซึ่งเมื่อกี้จะบอกว่าช่วงต้นเกมมันช่วยได้เยอะมาก มันผ่านด่านง่ายจริงๆ ถ้ามีโอบารอนนะครับ แต่ถ้าเกิดสายเวทไม่รู้จะเอาอะไรจะเอาโกดไหมก็คาป้าหนึ่งตัว แล้วก็ไปเลือกเอาระหว่างโกดกับนกคู่แดง อันนี้แล้วแต่แต่ว่านกคู่แดงอาจจะแบบซ้ำยากเปิดยากนิดนึงนะ แต่โกดนี่คือมีแจกเพื่อนๆก็เลือกเอาแล้วกัน เพราะฉะนั้นแล้วของหมีจะเป็นวิสาจะเป็นพระหรือเสกมันคือตัวสาย M Attack ใช่ไหมครับ ก็ใส่คาป้าได้เลยเป็นใครก็ได้ หรือไม่จะใส่โกสามตัวนี้ก็ได้ แต่ว่าบางด่านอย่างเงี้ยที่ มันเผาไฟเราแล้วตายเลยก็ต้องเอามาริโอเนตมาใส่พระครับหลักๆเล่นแค่นี้จริงๆมาริโอเนตเห็นไหมเมื่อเราใช้โอกาส skill รักษาจะมีโอกาส 15%เลื่อนขั้นไปก็เปอร์เซ็นต์ไม่บวกนะ ก็ต้องลุ้นหน่อย แต่คือ skill พระหลังๆเนี่ยมันจะเป็น skill หลายฮิตครับ มันมีโอกาสติดเยอะอย่าง God Player God Player ปกติมันล้างอยู่แล้ว จะเป็นกอเลียมากกว่ากอเลียมันจะเด้งหลายๆฮิตก็จะมีโอกาสติด15%อยู่ ก็ดีกว่าเป้าเดียว ก็ดีกว่าฮิตเดียวใช่ไหมล่ะ ประมาณนี้นะครับ Moonlight ก็ดีแต่ Moonlight มันเป็นสาย balance อะมันอยู่กึ่งกลางหมดแล้วก็มี skill stun ถ้าไม่มีก็ใช้ไปก่อนก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีตัวอย่างที่หมีบอกก็ค่อยใช้ตามแค่นั้นเอง เดี๋ยวมาดูในตัวทีมหมีนะหมีจัดอย่างนี้ครับ ทำกักคุงบวก12หรือเซนนี่ ถ้าเรามาใน way เลน sniper ใช่ไหม sniper ต้องธนูบูอย่างเดียว แค่บวก10ก็ดีกว่าแล้วครับ เนี่ย way ของหมีหมีก็ใส่ตามนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะแล้วแต่เพื่อนๆบางทีอาจจะสลับโค้ดมาคาป้าก็ได้แล้วแต่เราเลย แต่ช่วงแรกถ้ามีนกคู่จะผ่านด่านง่ายมากเลย แต่ว่าถ้ามาในช่วง way ตอนนี้หลังๆแล้วไง ตอนนี้มันเริ่มแบบ ใกล้จะไปเกาะ3เกาะ4เกาะ5แล้วใช่ไหม บวก damage แค่500-600มันน้อยไปแล้วครับตอนนี้นะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูสัตว์เลี้ยงตรงนี้แล้วกัน มันน่าจะครบ เดี๋ยวเรื่องartifact เดี๋ยวคือตอนนี้ skill มันมี nerf เยอะมากหมีเลยไม่กล้าพูดเลยไงเพื่อนๆนึกภาพออกมา คือเดี๋ยวหมีต้องไปเช็คก่อนว่าตัวไหนใส่ artifact แล้วแบบมันช่วยแรงอ่ะไม่ใช่บาง skill มันก็โดน nerf ไงหมีก็เลยไม่ค่อยกล้าพูดเดี๋ยวขอไปหาข้อมูลก่อนดีกว่า เนี่ยตัวละครที่เปิดก็จะตามนี้เลยครับแต่สายเวทมีอีกตัวหนึ่งที่แนะนำแรงแบบปี๊ดเลยก็คือมิเทส ก็เปิดยากอยู่นะแต่มันก็เปิดออกได้ก็ถ้าอัพ skill ตันได้ก็โหดมากครับยิงแรง แล้วก็มีโอกาสเนี่ยไอ เนี่ยบวก M ให้กับเจ้านายเห็นว่า 10% เอ้ย 14% นะครับ แต่หมีก็ยังไม่เคยเปิด <laughs> มันเปิดออกยากจริงเว้ยแต่ถ้าเปิดได้ก็ดีครับเปิดได้ก็หาไปเรื่อยๆแค่นั้นครับ บางคนบอกเอาพี่หมีครับผมเล่นยังไม่มีสัตว์ทองผมจะใส่ไงต้องดูค่า status ให้เป็นง่ายๆเลย ค่า status ก็เดี๋ยวเอาตัวม่วงนะส่วนใหญ่หมีอ่ะเอาหมีม่วงก็ได้ เนี่ยสังเกตเห็นไหมครับ ตัวหมีม่วงมันจะเป็นสาย HP เนี่ย defense มันจะเยอะเห็นไหมครับอันนี้เอาไว้แทงใส่ดู status ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆกดไอ้ตรงอโนเนี่ยขวาล่างเห็นไหมมันจะมี status คิดจาก 10% ของสัตว์เลี้ยง ตรงนี้จะบวกตัวเราเต็มๆเลยเพื่อนๆก็แค่ดูตรงนี้เองครับว่าตัวเราสายอะไรสายเวทก็เน้น M Attack แค่นั้นเอง โอ้ยนกคู่ม่วงหมีกินหมดแล้วอะ ถ้าไม่มีนกคู่แดงใช้นกคู่ม่วงก็ได้ครับอย่างโอชิลิสนี่สายอะไรครับโอ้ Attack เลยเห็นไหม Attack ขึ้นโดดก็โอชิลิสใส่ให้กับ Ranger ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็สาย balance <coughs> ขออภัยครับ ภาคทุกวันหมีแม่งไม่หายเลยเนี่ย บางทีคนถามหมีบอกว่าทำไมเสียงหมีแบบบางทีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เสียงแบบแปลกๆนิดนึงใช่ไหมก็อย่างที่บอกครับบางทีหมีจะไอหมีพยายามกดคอตลอดเลยนะ ถ้าเกิดมันหลุดออกมานี่คือหมีกดไม่อยู่แค่นั้นแหละ ก็ทรมานอะแต่ก็ต้องทำนะครับ นี่สาย Attack ครับอันเดย์เนี่ยนี่33เนี่ยเพื่อนก็เลือกตรงนี้เอา status ค่าไหนเยอะสุดก็ไปใส่ตัวให้มันตรง Ranger ก็สาย P Attack ถ้าสายเวทก็ M Attack ถ้าเป็นสายแทงก็เน้น HP กับ Defense แค่นี้ครับ จบเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เอง จบ อนาคตเดี๋ยวจะมีสัตว์อีกเยอะเลยทานาทอส หมาไฟอะไรเยอะอะเยอะอะไอตัวอะไรปูไฟอะไรหมีลืมเชื่อเยอะมันเยอะมากเลยอะแต่ว่ามันก็จะเป็นตัวที่แบบว่าบางตัวก็ระดับเก่งประมาณกลางๆ บางคนก็บางตัวก็เก่งสุดโต่งไปเลย ถ้าตัวที่ต้องโฟกัสจะต้องซื้อจริงๆใช่ปะอันดับแรกให้คาป้าเลย เขาเอารูปข้าวเหนียวออกไปแล้วว่าแปลกมากเลย จะไม่เอาข้าวเหนียวเข้าเหรอ นี่ จริงๆมันไม่ใช่พินเลียวตรงเนี้ย มันเป็นข้าวเหนียวครับ ไปลองเปิดคลิปเก่าๆได้เลย เป็นพินเลียวตรงเนี้ย เอ้ย เป็นข้าวเหนียวเอา3ตัวนี้นะ อันนี้ไม่ใช่ตัวนี้นะ คือปกติมันจะเป็นน้องข้าวเหนียว น้องข้าวเหนียวจะผมดำๆอ่ะ ถ้าเพื่อนๆจะต้องแบบโฟกัสเรื่องการใช้ทองจริงสัตว์เลี้ยง เอานี่ก่อนเลยครับป้าอันดับหนึ่ง แล้วก็ไปโฟกัสข้าวเหนียว แต่ข้าวเหนียวยังไม่เข้า ไม่ใช่ตัวที่3หน้าไม่เป็นอย่างไอ้มันพินเลียวไม่ใช่ มันต้องเป็นน้องข้าวเหนียวผมดำๆ คือคาป้าข้าวเหนียวไม่ควรพลาด แล้วก็ลอร่าอันดับ3 เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะมีตัวที่ damage อ่ะเก่งกว่าลอร่าในอนาคต แต่ว่าอีกนานครับโอ้มีคนเปิด dropper อ๋อไอคุณจอสนี่เขาอันดับ1ครับ <laughs> มันไม่ใช่ทุกคนจะเลี้ยง dropper ได้นะเว้ยหมีบอกได้แค่นี้แหละ แล้วเจอกันนะครับ